สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาเกี่ยวข้าวนะครับที่ หนึ่ง เกี่ยวตรงตาออดนะครับ นาตานะครับ คือ นี่ครับ พวกข้าวนะครับ ขออนุญาตปิดแสงนะครับ เนื่องจากมืดมากครับ แสงมันไม่ค่อยอยู่กับความมืดเท่าไหร่ แสงบรรยากาศก็เลยมืด แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ แต่ก็มีคนข้างบ้านอยู่ครับ เนาะ แต่มันน่ากลัวจัง โอ้ย นะในรถแค้นนะครับผม ใส่เกียร์ครับ เนี่ย ไป เดี๋ยวกลับก่อนเด้อทุกคน น่ากลัวมาก บรรยากาศการเกี่ยวนะครับ อยู่ด้านหน้าไม่เห็นเลย ใส่เกียร์อยู่ตลอดเวลา ผมต้องเลี้ยววนกลับวนไปวนมา แต่ตอนนี้รอเจ้าของไร่มาครับ โอ้โห มันเกี่ยว เดี๋ยวจอดรถไว้ก่อน ตอนนี้เราออกจากไร่ก่อนนะครับ คือมันน่ากลัวอยู่ เชื่อ ขอตัดเดี๋ยวไหม ไม่ ก็จะไม่ค่อยชินนะครับ ไม่ค่อยชินกับความมืด <coughs> เรื่องจะมีบ้านนะครับ เหมือนกัน เราก็จะไปเอารถนะครับ เดี๋ยวไปบอกคนจ้าง ไม่รู้จะมาตอนไหนหรอก อ๋อ ตอนนี้หาไม่เจอนะครับ เพลงก็น่าจะติดลิขสิทธิ์ไหม เพลงเฉยๆนะ แต่ลำโพงนะครับ ไม่กล้าถ่ายให้คุณดู รถเกี่ยวข้าววิชาชีพนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนรถนะครับไปที่ไร่เลยนะครับ กลับจะได้สะดวก โอ้โห เด็กๆ เนี่ยครับ ไร่ ผมจะไปกวาดนะครับ ใหญ่มา เดี๋ยวผมมาดูครับ จอดรถไว้ตรงนี้ครับ เราเดินกลับครับ มันจะมีสองคลิปนะครับผม แล้วมันมีรถเกี่ยวคันหนึ่งนะครับ รถผมเอารถมาจอดไว้อยู่นะ แล้วลำโพงมันมาอยู่แบบ อุ้ย ไม่กล้าถ่ายอ่ะ เชี่ย ลำโพงมาอยู่ตรงเนี้ย เกือบไป เดี๋ยวเรานะครับ ไอ้ม่อนมาจาก นี่ครับ ที่มีเรื่องให้มา เนี่ย พาเจ้าม่อนมาเดินเล่นนะ พาไอ้ม่อนมาเดินเล่นวันนี้ อุ้ย มานั่งรถเล่นนี่ เอ้ย เต่าออด ฮะ ฮะ พูนอยู่มอง อยู่มองพูน อยู่บ้านเจ้า
เอาไปยังพูน
ไปซอยเจ้าดิ
เออ เออ ดี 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 ดี
อย่าเพิ่งเก็บเด้อ ไปไถให้เจ้าอยู่
เออ เออ
พูนอยู่ ไถอยู่คนเดียว
เออ
เพราะว่าต้นได้เก่าสิมาแล้ว ไถอยู่คนเดียวอยู่ บ่มีไผไป
เออ มาไถเด้อ มื้ออื่นเด้อ
ไปอยู่แล้ว อัดวิดีโอไว้นำแหละ ทางยาว เฮ้ย ว่ากล้องมันบ่ค่อยชินกับกล้อง มันไม่ค่อยชินกับความมืดนะ ภาพ มีหลายคลิปนะครับ มา อุ้ย รีบๆ ไป จะไปไถให้อีกแหละ รอบเนี้ย ไถอีกบ่กี่รอบ ไถวน ไถวนไป นะรถ ฮะ ไถอีกนิดนึงแหละ ไถอีกนิดนึงอะ กลับเลย ไถอีกประมาณห้าหกรอบกลับ อยู่นานบ่ได้หรอก ไปจอดรถเกี่ยว โดนมันแทงมัน ตอนนี้เจ้าของไร่มานะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลช เห็นมันเป็นสีแดงๆ ครับ มันดูไม่ชัดนะ จะใช้แฟลชละ มา ไปรถ บ่พอแล้วแค่นี้ดอก 9 นาทีพุ้นหวาสิหยุด นานอยู่ ไถแม่ เช้าเที่ยง ไถหมดแล้ว นี่ครับ รถไถ รถเกี่ยวไถแบบนี้มันต้องดูด้วยเหรอ เห็นไหมครับ เปิดไฟแล้วสว่างขึ้น จอดแล้วเกี่ยวนะครับ ปั๊ม โอเค เนี่ยฮะ มันจะมืดอย่างเงี้ย อุ้ย เห็นมันได้ใส่หน้าอีกแล้ว เมื่อกี้ทุกคนน่าจะไม่เห็นอะไรนะ แมวก็จะมา โอ้ ไร ติดว่ะ มันรถเกี่ยวคันนี้มันเด้งไม่ได้หรอก คือในกล้องไม่เห็นไร่หรอกครับ เดี๋ยวต้องเปิดแฟลชไว้ เนี่ยเห็นมือไหม จับเกียร์อยู่ เนี่ยมันไปอย่างเดียวนะครับ แต่ผมจะไม่ได้หยุดเลย มันแทงตีนนะครับ มันจะดึงครับ นะครับ เดินไปเรื่อยๆ นะ เดินไปทีนี้ เอาไม่สุดๆ บูม ชิบ บ้านเขาแล้วครับ นี่ครับ รถไถ เลี้ยวไปจุ๊บ ไป ตอนนี้ 8 นาทีกว่าแล้ว ไม่ได้กลับหรอกครับ ไถเรื่อยๆ จนกว่าจะ 14 นาทีนะครับ เราต้องยกมันด้วยนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะไถของเขาเสียหายนะครับ มา แค้นอีกแล้วนะ แค้น ไม่ให้มันหยุดเลย จะบ้าเลยนะ เห็นไหม มันแค้นบ่อยมาก ขนาดเจ้าเหล็กไวไฟนะครับ นี่เจ้าเหล็กนะ เจ้าเหล็กไวไฟนะ ต้องใช้แฟลชอยู่แล้ว โอ้ย ไม่ต้องเอาดอก ไปไหนอยู่แล้ว เที่ยงคืนยังไหว มันแค้นเจ็ด เราก็ต้องใส่เป็นแบบนี้นะ ตัวนี้แค้น อีกห้าเที่ยว หยุดเลย มา อยากก็อยาก อยากก็อยากมาแล้วเนาะ ซอยนี่แหละ เขาว่าไอ้นก ไม่ไปเกี่ยวนั่นหรอวะ ไม่ขอทุกคนไปดูความหลง เห็นไหม ที่เราต้องใช้แฟลชนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นเอง เราต้องเปิดแฟลชนะครับ เนื่องจากว่ามันมองไม่เห็นนะครับ ใช่แล้วครับ มองไม่เห็นนะครับ ไอ้ยะ เหนื่อยมากครับ แขนน้อย แขนหน้าหนูนะครับ ดูกันอยู่ ไปครับ นี่คือผมปรับเดินหน้านะ เห็นไหม นี่ก็ไม่ได้อยู่สูงเลยนะ ตีนเราก็ต้องถูกข้าวนะ ก็มีเหยียบๆ กันบ้างอะเนาะ ชาวนา ชาวนา อันนี้รถเขานะครับผม ไม่ใช่รถผมนะ ที่จริงนี่ไม่ใช่เจ้าเหล็กไวไฟเลยนะ ผมจะเอาเจ้างวงช้างไวไฟมานะครับ โหดดี โอ้ยเนาะ ไปสุดๆ ตุ้ม เออ ตรงนี้ไปได้นะ นี่ไง เดี๋ยวมันหลุดลงมานะ นี่ไง โอ้ย แทงมากเลย เราก็ต้องส่องไฟด้วยนะครับ มันยก แต่ตอนนี้ 12 นาทีนะครับ ดาวไปส่งเลยครับ โอ้ย เจ็บมากครับ เห็นไหมครับ ก็จะแดงๆ หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นข้าวเห็นอะไรมันก็ไม่แดงหรอก กลางคืนนะครับ แฟลชจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ตอนเช้าจะมาใหม่ ไป ยกเดียว รอบเดียว เอาให้หมด แล้วว่าพรุ่งนี้มาเกี่ยวให้ไหม โอเค มาอยู่แล้วแหละ ตรงนี้มดช่างแม่งนะ หน้าดับ น้ำมันหมด โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน คลิปถึงจะจบ อุ๊ย เชี่ย มันเจ็บนะครับ มันเจ็บมาก ตัวที่โดนนะ ข้าวมันไม่เจ็บหรอกครับ แต่พวกเราเนี่ยจะเจ็บ ไป เสร็จละ ไป
พอแล้ว
ไป
อื่นมาอีก มื้ออื่นเด้
เฮ้
เอาไปแล้ว
เฮ้เด้อ ไปเด้อ กลับแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ย มดกัดเต็ม มด ลูกชิ้นนะ ลูกชาวนา 4 นาที ไปพวกเรา ทางกลับนะครับ บ้านอยู่ไกลครับ แปลกเลย เอ๊ะ ตัวนี้มืดจนมองไม่เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวรีบกลับกันก่อนนะ นะครับ คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ใครสนใจอยากให้ไปทำที่ไหน บอกมาได้เลยครับ ทั่วอาณาจักรนะครับ เจอกันครับ